หัวหาย
วันนี้ วันดี อากาศหนาว
อันนี้ไป
แต่เรา จะไปบางแสนกัน
ใบสีบอก
ไปโลด เราถึงบางแสนแล้ว แต่ว่าภารกิจของเราก็ ต้องหาห้องพักนะจ๊ะ
เดินหาห้องครับ
หยับราตรีหาห้องพักหาห้องพัก
เดินหาห้อง
หาเป็นหลังพาแบบสาวๆมาเอ็นได้ด้วย
เอ็นหลังอ่ะ
หาห้องกันนะครับ
เอา
600
ต้นเดือน
600 600หรือว่าเราจะไปหาเดินดูกัน ไม่ว่าไง
เออ เราต้องถาม
เราก็ยังไม่ได้ห้อง รถสีตำดัก ยังบ่ทันได้ห้องอยู่ครับ ว้าว อ๋อ500เอาได้อยู่นะ500เอา ได้อยู่ ก็พอๆกันกับตรงนู้นแหละ500
ไม่ไอ้ตรงซอกนั้นมันกินเหล้าได้ปะล่ะกินเหล้าหรือกินตาได้ปะล่ะไม่ได้ไง
ผมขอนั่งหน้าบ้านได้ไหม แบบ ต่อไป อ๋ออันนี้500เป็นวินวินอยู่ ได้ไหม อยู่ข้างบนโอเคอยู่นะ
แต่มันไม่มีที่ใส่
ก็ใช่รอไอ้นั่น
เอาถ้วย
ใส่ครกไงเอาครกมาใส่
โอ้ ไม่แล้วไอ้ถ้วยนี้เราไม่มีแล้วเหรอ
พี่ส้มอร่อยไหมพี่
ให้เขาแถมเป็นอย่าง
เขาแถมมาสิ
อ๋อนึกว่าซื้อจากเซเว่น
ถูกไหม
อร่อยมากเลยค่ะของว่าง
ใส่ครกไหม
อร่อยมากเลยค่ะของว่าง
ใส่ได้
อ๋อ
พี่ส้ม
งานบวชเหรอ
อร่อยมากเลยค่ะของว่าง
อร่อยมากเลยค่ะ
ของว่าง
ของ
อร่อยมากเลยค่ะของว่าง
ว่าง
อร่อยมากเลยค่ะของว่าง
อร่อยมากเลยค่ะของว่าง
และนี่ก็คือหน้าตากับข้าวของเรา
เฮ้ยเนาะ บักอันนี้
อันนี้
เออ
แล้วก็อันนี้อุ้ยมืด
มันให้มาแค่4 ใบ
สี่ใบนี่
อากาศหนาวหนาว
ไม่เดี๋ยวเขามาเสิร์ฟอีก
รูมา
ปรู
รู
เจ้าคนสุรินทร์บ่
อย่า เยี่ยมมาท่าน
ตื่นเอี่ยม ลืมเนื้อมาดู
ลืมแล้วมาดู
ความฝัน
บอกว่า เห็นเตือน
มีตังจ่ายเขาไหม
โอ้ยไก่หลาย
ระดับนี้แล้วเนาะ
ไม่มีคำว่าโอน
เมื่อไหร่กับชุดนี้ก็เป็น
สดอย่างเดียวสดสดอย่างเดียว
งานแต่งอ่ะ
สดอย่างเดียวบอกเลย จ่ายตังค์สดนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าชีวิตสดนะ
แตกสด
แตกสดเฮ้ย
เฮ้ย
ครับ เฮ้ยไม้สีนี่
น้องมาทำอะไรเนี่ย
ไม้สีนี่ต้องรีบ speed แล้วนะ
น้องมาทำอะไร
โต๊ะ
หนูมาทำอะไรเนี่ย
มาเก็บโต๊ะ
มาเก็บโต๊ะ กลับบ้านเมื่อไหร่หนูเนี่ย
ถ้าเป็นค่อยสมัยก่อนนะ
ขณะที่เรากำลังนั่งเดินไปซื้อเบียร์นี่ประมาณตี 2กว่า โคตรดีเลยคนบ้าอะไรแล้วโคตรดีเลยแต่แอบเมียไปตีกะหรี่ทุกวัน โคตรดี และนี่ก็วันที่สองของเรา ที่สองของเรา แล้วนี่วันที่สองของเรา
กระชายจ้องหน้า
และนี่ก็อีกคนหนึ่งของเรา ฝั่งโน้นคือบางแสนนะคือชายหาด ส่วนเราพักอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวครับกินข้าวเช้า
ครับ
เรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากันครับผม ครับผม
ข้าวเช้าเถอะข้าวเที่ยงแล้วกัน
เที่ยงเหรอ ข้าวเที่ยง
แดด
เราจะไปกินข้าวเที่ยงกันครับผม
ครับผม
เดินเดิน ซ้ายหรือขวา อะไรวะ
ยาในพิติ
อันนี้ขยะ เอ้าล้มอีกแล้ว
เอ้านึกว่าเอาขึ้นหมดแล้วเอามันล้มใหม่เหรอ
ไม่พี่ไม่ได้ขึ้นมา
เออ ไม่น่าใช่นะมันเอาขึ้นแล้ว
กำลังตกลงกันเรื่องที่กินข้าวครับ เราจะไปกินที่ไหนดีไปฝั่งนู้นดีกว่า ไปฝั่งนู้นอ่ะมันมีคำว่าอาหารอยู่ตรงนู้น แล้วนี่ก็คือขี้หมาของเรา ปิดกิจการ พร้อมกับข้าวต้มกัปตัน เรียบร้อย และปิดหมดเลย เดินมาทำไม เดินมาตั้งไกล ต้มเลือดหมูก็น่ากินนะ แต่ปิด
น่ากินหมดแหละตอนเนี้ย
ต้มเลือดหมู เป็ดพะโล้ก็น่ากินครับ แต่ปิด โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เรามา
ท้ายก็ได้ขับรถเหมือนเดิม ใช่ไหมพี่ ใช่ไหมพี่อ๋องุ่มยังอยู่ปากอ่ะ ใช่ไหมพี่ โอเค เอากับโลกไม่ล่ะ เอา
เตี๋ยวต้มยำเลยมั้งเนี่ย เย็นตาโฟด้วย
เลยเดินไปดูร้านนี้เลย
เดินดูข้าวแกงเนี่ยมั้งใกล้ๆ
เตี๋ยวมันไก่
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวรสแซ่บ
ไม่มันมีฝั่งเนี้ยเตี๋ยวมันไก่เลยนะ
เอาก๋วยเตี๋ยว
ไหนว่าเตี๋ยวมันไก่
เอาเลือกเลยกินไหนก็ได้
ไปนี่ดีกว่า
เออนะ
ไป เย็นตาโฟกับเขาว้าว และนี่ร้านต้มยำมาสั่งหมูตุ๋นสุดยอดเลยครับ กินโชว์สักคำหน่อยพี่ แล้วถึงไหนคะที่รัก ที่รักคะเราอยู่นี่
มอบูรพา
มาทำอะไรคะ
อควาเรียม
มาทำอะไรคะ
มาดูปลา
ดูอะไรคะ
ดูปลา
ปลาอะไรคะ
ปลาซิว
ซิลสีอะไรคะ
อะไร
มาดูปลา
เรามาทำอะไรพี่
เนี่ยดูดิ
เรามาดูอะไร
พร้อมสกูบ้าแล้วครับเนี่ยพร้อมลงแล้ว
มาดูอะไร แล้วเราถึงแล้ว ปลาเต็มไปหมดเลยทำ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 ไปดิจ่ายตังค์อันนี้ก็จะเป็นสถานเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็น ไม่มันคือสถาบันวิทยาศาสตร์เหรอ
อ่ะ
มันเป็นพืชใต้น้ำเป็นพืชใต้น้ำอันนี้มีชีวิตนะใช่ไหม
ไม่มี
ใช่เหรอเขาดองไว้เหรอ
ใช่ ดองไว้
อ๋อเหรอ
ไหน
เป็นดอกไม้เห็นไหมเป็นดอกไม้
สาร
ฟันปลาโรนิน ว้าว ฟันปลาฉลาม อันนี้อะไรอ่ะ ปลาพระอาทิตย์เออเนี่ยสวย
ของจริงใช่ไหม โอ้หนาวเลย เนี่ยจริงๆ
ปลาอะไรนะ
ปลาอะไร
ปลาฉลาม
ไม่ใช่
อันนี้คือปลาอมไข่
อ๋อนี่ครับไข่
ปลาอมไข่
จุดแดง
อมไข่ไข่แดง
ไข่แดง
อมจนแดงนะ
เออถลอกหมดแล้วอะ นี่ปลานี่เหรอปลาอมไข่
เฮ้ยดูดิมันอยู่นิ่งจังวะ
เออ
โคตรนิ่งอะ
มองเกือบไม่เห็นเลยนะเนี่ยมองเกือบไม่เห็นเลยว่าแม่งมีปลา
แบบมันอารมณ์ประมาณพรางตัว
ที่เขาไม่เคาะเลย
ปักเป้าเหลี่ยม
ใช่เขาไม่
ปลาผีเสื้อ
ตัวมัน
เพราะว่า
เอ๊ะมันตลกดีว่ะ
หน้าตามันประหลาดประหลาดนะ
มาหาเรา
หน้าตาแบบ
มันตลกดีว่ะ
แบวยังวะ
เฮ้ย
หน้ามันโง่ๆอยู่แล้ว
แล้วมันเอาหนามไปซ่อนไว้ไหน
มันไม่พองเฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆดู
นะมันรู้ว่ามาถ่ายตอนแรกมันนิ่งนะ
โดนหน้านะที่โคตรตลกอ่ะ
เออ
ที่ดูในคลิปอะที่มันกินตะขาบกินอันนั้นอะ
เนี่ยดู ตอนแรกมันนิ่งพอเจ้าถ่ายมันเล่นแหละ
ปลาปักเป้าอะ
น่ารักอยู่นะหน้าตาปักจูอ่ะหน้าโดนตีนมากเลยหน้าตามึงอ่ะ
เออหน้าก็แบบหน้าแบบเจือนๆกัน
เออ ปลา
ไอ้นี่มันอยู่ในการ์ตูนนี่
การ์ตูนมะเขือเทศปลาสลิดเหลืองนี่ไง
เออ ไอ้เพื่อนมันนี่มั่วอ่ะ
เนี่ยเออสวยเนี่ยสวย
อ๋อ
ปลาการ์ตูนมะเขือเทศ
ไอ้เหลืองเหลืองอยู่ไหนวะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไง เฮ้ยทำไมไม่เห็นวะ
ไหนอะ กล้องเจ้าอยู่ฝั่งนี้ เออ
เออว่ะ นี่ไง เอ๊ะทำไมมันว่ายกลับตัวกับอย่างนั้นน่ะ
เอามันเป็นลีลาด้วยนี่เห็นป่ะ
อ๋อเหรอเอ้ยอ๋อนี่มีพวกอยู่นี่เว้ย แม่งเข้ามุมแล้ว
แล้วทรงมันแบบคือมันนะ ยังบอกเปลืองอ่ะ ยังว่าอย่างกับมะเฟืองอ่ะ
มันดูแบบมันทำไมดูชิวจังวะไอ้เนี่ยต้นไอ้เนี่ย
เฮ้ยตัวนี้เท่
วันสมองไหล
เฮ้ยสมอง
ไม่รู้ว่าลงเอาอะไรเป็นอะไร
เฮ้ยกุ้งเต้นกุ้งเต้น
ไม่น่าเชื่อว่ามัน แบบมีชีวิตเนาะ
อันเนี้ยเออแต่พูดถึงอันนี้ไม่เหมือนพยาธิจริงนะดูดิ อันนี้อะไรวะ
เนี่ยแมงกะพรุนไฟที่ว่า
แมงกะพรุน
ใช่
เรือรบโปรตุเกส
โคตรเท่
ไอ้เหี้ยแมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกส ดูดิ
สมองเอเลี่ยน
แม่งแบบ อันนี้คือลูกแมงกะพรุนใช่ไหม
สมอง
มองด้วยตาเปล่าแล้วก็เห็นนะ เห็นไหมตัวเล็กๆมองผ่านกล้องไม่ค่อยเห็นว่ะ เออน่ารักว่ะ ดูดิ
เหมือนอยู่ใน
โอ้ยถ้าเกิดได้ดูดเนื้อนะโอ้ยลอยเลยอย่างเงี้ย นี่ วูบว่ามันสะท้อนแสงนะสวยมากเลย โอ้คนเยอะนะครับคนเยอะอยู่ คนเยอะอยู่
ปหนึ่งเอง
อะไรเหรอ
มันตัวมันเล็ก
อะไรวะเนี่ย
แมงกะพรุนด้วยไข่แมงกะพรุนด้วย
ไหน
ใช่ไหม
ไอ้ขาวๆเนี่ยเหรอ อะไร
ดูนี่ดูนี่
อี เฮ้ยทำไมเป็นดึบๆอย่างนั้นอ่ะ
ดูนี่ ดูนี่
เฮ้ย
ดูนี่
ดึบๆดึบๆ
เฮ้ย
เหมือนปลาดุกเลย เออหน้าตาเหมือนปลาดุกเลย มากินอาหารไหมเจ้าหนูหนู
ปลาปิดแก้วอ่ะ
รับประทาน รับประทานอาหารไหมเจ้าหนูหนู ว้า ว้า รับประทานไหมเจ้าหนูหนู
อ๋อหอมไหม
ปลาการ์ตูนปลาการ์ตูน นี่ปลาอะไรเอ้ยลายนี่ปลาอะไรวะเมียว
ไหน
ไอ้ลายดำๆ
ปลาการ์ตูนดำขาว
อ๋อมันคือสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าแค่สีไม่เหมือนกัน น่ารักเนาะดูดิ
สีไอตัวนั้นอ่ะที่
ปลาเก๋ามุกมังกรนี่ เนี่ยปลาเก๋ามุกมังกร <laughs> นี่
เฮ้ยนี่ไงขยับแล้ว เสื้อลูก
ตัวเบลเริ่มเลย
ให้ลุงโจอุ้มไหม
เก๋าปะล่ะอันนี้คือปลาไหลลาย ปลาไหล
มอเล่อะอะไรมอเล่อะ
พฤติกรรมของปลาไหลมอเล่อ๋ออันนี้ให้อ่าน
อุ้ย
แล้วเรามาดูหน้าตาของมันกัน
เหมือนงูเลยอ่ะดูจับปากมันภาพ
ว้าอันนี้คือหนึ่งตัวแล้วก็อันนั้นอยู่ในโขดหินอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ มันอ้าปากดูมันอ้าปากเลย
โคตรยาว
ดูดิ นั่นแหละเอ๋
แล้วนี่นู่นอีกตัวหนึ่งน่ะ
ย ไหนมันตัวเดียวกัน
ไหนนี่หางมัน
อ้าวเหรอเออคนละตัวนี่หว่า ดูดิ ตัวมันเริ่มเลยว้าอันนี้อะไรนะ
ขี้กระสือขี้กระสือ
เว้ย
อ้าวปลาไหลสวนลายจุด
ปลาไหลสวนลายจุดอ๋อปลาไหลสวนลายจุด มันน่ากลัวนะมันพิศวง
แกบอก แกได้
มันแหยงอ่ะ
อ่ะ เออมันพิศวงอ่ะ
นี่นี่
ดูดิ
ดูโผล่หัวเขาอะแพ่ๆอยู่นะ
เออ เฮ้ยดูม้าน้ำพฤติกรรมม้าน้ำดูมันเกี่ยวดิดูมันเกี่ยวดิเห็นไหม ดูดิ
ทำไมมันต้องไปอยู่ข้างในทราย
มาน้ำอยู่นู่นลูกมาน้ำอยู่นู่นมาน้ำอยู่นะอยู่ที่กิ่งไม้เห็นไหมลูกมาน้ำเห็นไหม
เออ ม้าน้ำ อันนี้คือปลาอันตรายมีพิษ
ดูหน้าก็รู้อ่ะ
ก็คือมันถ้าเกิดอะไรที่มันเป็นสีสีนี่มันก็น่ากลัวนะ แต่ว่ามันสวย
ปลามันป่องลูกปลามันป่อง
สวย อ้าวไอ้เหี้ยหน้าทิ่มลงงั้นอ้าวตายไหมเนี่ย นี่เหรอ อ๋ออันนี้คือจบแล้วเหรอ เออ จบแล้ว เฮ้ยมันก็ นึกว่าจะเป็นแบบอควาเรียมแบบอุโมงค์
นี่อย่างสวยเลยอ่ะ
เออ
ตู้ปลาขนาดใหญ่มุมมองเสมือนอยู่ใต้ทะเล
อ๋อไปไป มันคืออะไรไม่รู้มันมีกระดูกกระดิกด้วย
ปลานั่นแหละฉลามนั่นแหละ
ไม่ใช่มันเป็นไข่เหรอ
ฉลามดูมีหางแล้วน่ะมันมีหางอยู่
ไม่มันรู้อยู่แต่ว่ามันเป็นไข่ปลาเหรอ เห็นไหมครับ อันนี้คือปลาฉลาม แต่อันเนี้ยมันคือไข่มันคือถุงปลาฉลามก็คือคำตอบครับผมไม่ต้องไปหาอยู่ จบแล้วจ้า กับเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเพื่อการศึกษา เป็นไงบ้างคะ
ใหญ่
อะไรใหญ่
ปลา
อ๋อ
ปลาใหญ่
ไปเที่ยวทะเลกันต่อดีกว่า
ปลาน่ารัก
ปลาน่ารัก แกะน่ารักไหม
นิดนึง
เขาน่ารักไหม
นิดนึงนิดนึงพอ
แล้วเราก็จะไปลงน้ำทะเลกันอีกสักรอบหนึ่ง อะไร เนี่ย สุดจริงครับสุดจริง
ไอ้จอดตรงแรมเมื่อกี้ยังเจอนี่จอด
เอ๊ะ จอดทางม้าลาย ไอตอนไอเมื่อกี้นี่อะไรนะสุบหน้าเข้าถังขยะป่ะ แลมเลยเหรออ๋อทางคนพิการอ่ะนะ
มันหมุนงี้เนาะ
เป็นไง เหนื่อยแทบตาย
แสบจมูก
แสบจมูกเข้าจมูกออกปากเลย
บ่น แต่ละคนนี่บ่น
ไอทะเลมันจะมีทรายไว้ใช่ไหมเวลาหน้าลงอ่ะมัน เหมือนเอาหน้าถูทรายอ่ะ เจ็บปวด
ถ้าดีนะไม่โดนกันเองถ้าโดนกันเองนี่
โดนไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้
ช่างดีเนี่ยมาคน
หัวชนกัน
คนหนึ่งพร้อมหงายคนหนึ่งไปตามกล้วยชนกับปุ๊บในน้ำอ่ะ
คนนั่นเลยค่อยถึงไปนั่น
กู
เหวี่ยงเต็มที่
ไม่มันไม่ร่วงอยู่แล้วปะ
ดิฟโดนัทดิฟโดนัท
โคตรมัน ดูมือดิ
มันน่าจะมันอยู่นะแต่ว่า
กลับเราจะกลับแล้ว หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ ไปไหน ไปยศ ไปใส่ ไปขี่ปะ ไปเตรียมตัวอาบน้ำเรา
ไม่มาดู จะเขียนว่าเอาอะไรนะข้าวเหนียว กี่ห่อ
กับข้าวมื้อ เขาเอิ้นว่าหยังวะ มื้อค่ำ มื้อค่ำ ก่อนแยกย้าย